ออกไปออกแปดสวยงามครับมาบวกห้าไปครับ สวัสดีครับวันนี้ก็ พบกับ น้าอ้วนเช่นเดิมนะครับมา มาดู รีวิวกลุ่มนำเล่นนะครับมา โดยทุนหมื่นนิดๆครับมาดูกลุ่มกันนะครับมาลุยกันเลย ใครอยากเข้ากลุ่มก็ ทักไลน์มาได้เลยครับเพิ่มเพื่อนมา เอ็น ยู บี หกเก้า พาเข้ากลุ่มฟรีครับ สนใจเข้าทักมาได้นะครับมา ดูกันครับ พร้อมพร้อมชัดโอเค น้องปุ๊กครับบอกพร้อมครับชัดครับมาหมายแรกไปกันที่ แดงเลยครับ โอเคเบาไปก่อน สวัสดีคุณนุ๊กสวัสดีทุกคนนะครับเดี๋ยวเพิ่มทักก่อนนะครับ
ดี เจ Jonel Sagayno Remix.
โอเคบวกหนึ่งไปครับไม้แรกก็บวกกันแล้ว มา แก้ว น้องผู้บอกแก้วนะครับมา นี่ก็ไปกันที่น้ำเงินครับ สามร้อยบาทไทย
ดี เจ Jonel Sagayno Remix.
เล่น เบาๆไปก่อนนะครับ ไม่รีบไม่ร้อนนะครับ เน้นบวกนะครับ ไม่เน้นหา นะครับพร้อมเทคนิคอีกเยอะแยะนะครับตารางการเดินเงิน ควรเดินเงินแบบไหนควรเล่นแบบไหนนะครับให้ให้ชนะ บาคาร่าเรานะครับ อ่ามันห้าแต้ม ไม่ใช่นำอย่างเดียวครับนะ สอนเทคนิคการเดินเงินการดูเขาไพ่นะครับ
D J Jonel Sagaino Remix.
ว่าเขาไพ่เป็นแบบไหนครับอ่ะ บวกสองไป
Best music mix only here. D J Jonel
สวยงามครับ
แหมมันจังหอมฉุย
Sagaino.
ใครอยู่กลุ่มนะได้ความรู้ได้ทักษะเยอะแยะแน่นอนครับ ไม่ให้ผิดหวังแน่นอนครับ สอนการเดินเงิน การดูเทคนิคเขาไพ่แต่ละเขาว่าควรเล่นยังไงไปยังไงเล่นยังไงให้ได้ตังค์นะครับ ให้ชนะโต๊ะนะครับ น้ำเงินอีกทีครับ สี่ร้อยบาท ได้ นี่มาสอนเต็มๆนะครับ บวกสองไปแล้วนะ ห้าแต้ม โอ้มันเจ็ดเลย โอ้ยเราหกไม่ทันไม่เป็นไรครับ เราลงน้อยนะ รอทบนะครับ
ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสักดอกแล้วกัน
เราเน้น เรารอทบนะครับ รอทบครับ รอ ทบ
D J Jonel Sagaino.
มา อันนี้
The best music mix only here. D J Jonel Sagaino.
ไม่ทันนะครับ เป็นไรไม่รู้นะครับ
Sana all.
ไม่ต้องรีบนะครับ ใจเย็น ไม่เป็นไรครับ เสียงหายด้วยครับเมื่อกี้มามาใหม่นะครับ ตอนนี้บวกกันอยู่นะครับ
Dinglet, Dinglet, Mix Club.
บวกอยู่ สองไม้ครับ มาไม้นี้ไปพันเจ็ดเลยครับ น้ำเงิน โมโหแล้วครับ เริ่มใส่ครับ
D J Jonel Sagaino Remix.
ไม้หนักไป เราเดินเงินโดยตรงนะครับ เรามาเดินเงินอยู่แล้วเน้นบวกนะครับ ไม่เน้นหานะครับ
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
ดูกัน แถวนี้ขาฮ่องกงน้ำเงินนะครับ ปอกแปดแล้วครับ ปอกแปดแล้วเห็นละเลขสามมา โอเค บวกสามครับ
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
บวกสามไปครับ เล่นพอหอมปากหอมคอครับบวกก็เลิกนะครับไม่ต้องรีบร้อน มา ไปอีกทีเบาหน่อยแล้วกันนะครับ มีกำไรแล้วน้ำเงินสี่ร้อยบาท ค่าตัวนะครับ แหมลูก สีน้ำเงินนี้โคตรเท่เลยนะครับบ็อกเซอร์นะครับ มีลูกกระเจียวด้วย
D J Jonel Sagaino Remix.
ดูกันครับ ลงน้อยลงมากไม่ว่ากันนะครับเล่น เล่นเอาตังค์นะครับเท่าไหร่ก็ดีหมดครับหารายได้วันต่อวันนะครับการเล่นให้รู้จักเอานะครับ อ้าวปอกเก้าเลยบวกสี่ไม้ไปครับนี่ครับนี่คือการรีวิวกลุ่มน้าอ้วนนะครับ สนใจเข้ากลุ่ม ทักมาได้ที่ เอ็น ยู บี หกเก้า นะครับ สนใจเล่นกับน้าสอนเทคนิคเยอะแยะนะครับ ฝากติดตามช่องมาเพื่อบวกนะครับนี่ครับคุณโจ๊กสวัสดีด้วยนะครับแรงเบาครับสามร้อย นี่ครับดูเขาไพ่ไปด้วยครับสองตัดสองตัดนะครับ สอนกันไปด้วยเล่นกันไปด้วยนะครับ
You are listening to the music of
ดูบวกกันที่สี่ ไม้นะครับ
Iloilo Mix Love D J.
ไม้ไหนเราอัดเอาคืนได้นะครับเราทุนเยอะยิ่งทุนเยอะยิ่ง หากำไรไม่ยากครับวันต่อวัน รอบต่อรอบเลยนะครับ เสมอมาจะสวยมากเลยโอเค สามแต้มเห็นมาแล้ว
D J Jonel Sagaino Remix.
ออกไปออกแปดสวยงามครับมาบวกห้าไปครับสำหรับคลิปนี้นะก็พอแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้าด้วยครับฝากช่องน้าด้วยนะครับน้าอ้วนนะครับนี่มันน้า อ้วนชัดๆสำหรับคลิปนี้พอ
D J Jonel Sagaino Remix.
แค่นี้นะครับสวัสดีครับ